สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของ เอพิโซนะครับอ่าน้องเอพิโซสี่ดาวของเรานะฮะเนื่องจากว่ามีคนขอมาเยอะมาก เป็น part ต่อของตัวมาร์คแลนเลยนะครับผมก็เป็นคลิปวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ คือเนื่องจากว่าวันได้ทำการรีวิวไปสามธาตุหลักไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันอะไม่มีแสงมืด ก็เลยมาเป็นคลิปวิเคราะห์ให้ละกันทั้งสามทั้งห้าธาตุเลยนะครับอ่ะอันเนี้ยผมเรียงจากความชอบส่วนตัวนะครับ ว่าเออในมุมมองผมมองว่าเก่งนะอะไรเงี้ยถ้าใครที่มองเห็นแตกต่างก็เอ่อมันเป็นสาธารณะในความคิดเห็นก็คือแบบฟรีสไตล์ได้เลยนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะโอเค เริ่มต้นที่ตัวแรกที่วันชอบก็คือธาตุแสง ตัวนี้คือ the best ผมมองว่า the best นะครับผมอ่ะทำไมถึงมองว่า the best พี่วัน skill ที่สามของน้องนี่คือดีมากนะครับ skill คือมันดีตรงที่ว่ามันเกราะแตกได้แล้วมันรี skill ได้ skill ที่สามคือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมพร้อมเกราะแตกสอง turn นะครับแล้วก็เพิ่ม cooldown หนึ่ง turn นะครับอันนี้คือแบบ คือดีนะครับดูนะตี ปากก็ให้แล้วก็เพิ่ม cooldown ครับผมเป็นไง เพิ่ม cooldown ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบนานมากหนึ่ง turn แต่ถือว่าโอเคนะครับผมเล่นเป็นตำแหน่งคล้ายๆกับลบอ่าลบ buff ปั๊บนะครับแล้วก็ skill ที่สามศาสตร์ก็คือแบบรี skill พอแล้วก็เกราะแตกด้วยคือสามารถเล่นเป็นตัวเปิดได้เป็นตัวเปิดเกราะได้แล้วก็เหมือนกับเป็นการทำ damage ได้ในตัว คือเราสามารถใส่ stun ก็ได้ swift ก็ดีนะครับ ไอตัวเนี้ยผมชอบอยู่สองเซต stun กับ swift นะครับผมอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับวิวไหม หรือตัวแม่นยำหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ที่เราจะฟรีสไตล์ในการใส่ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะใส่เป็นตัวของ stun นะ stun แล้วก็ทำ speed สูงๆอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เล่นเป็นคล้ายๆกับตัวแบบกึ่งๆ ซี ซี หน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ skill ที่สองนี่ดีด้วยครับ skill ที่สองก็คือถ้าสมมติว่าเกจของศัตรูเต็มหลอด อ่า แล้วเรากด skill ที่สองไป เกจเนี่ยลดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ครับ เลือดของฝั่งศัตรูจะหายไปทันทีคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้คือโคตรขี้โกงอ่ะ ขี้โกงมากนะครับผม skill นี้คือแบบจริงโกงจริง คือลดเกจศัตรูให้เป็นศูนย์นะครับผม แล้วก็จะเป็นการลดเลือดของศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้ skill นี้ถ้าลดเกจไม่ติดก็คือเหงาอ่ะ อืม ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไปของธาตุไฟแล้วลองไปหาดูได้นะครับ บอกเลยว่าเก่งมาก skill นี้คือดีมากๆอ่าถ้าจะเล่นจากถ้าจะเล่น combo skill สองอ่ะอาจจะต้องใส่เป็นตัวของ อี เอ็กซ์ นะครับ มันมีสอง phase นะ คือสาย skill ที่สามกับสาย skill ที่สองมันมีสอง phase ด้วยกันนะครับผมอ่ะแต่ผมเชียร์ไปทาง stun ดีกว่าครับผมก็เหมือนกับประมาณว่าเออ skill สาม stun มูอ่ะ skill สองค่าลดเกจไม่ติดยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงในการ stun นั่นเองครับผมประมาณนั้นประมาณนี้เป็นต้น skill ที่หนึ่งก็เหมือนกันเลยก็คือเป็นการตีแล้วก็ห้าม buff นะครับผมก็คือ buff ปีกนั่นเองครับ buff แดง buff ปีกแดงนะครับประมาณนี้แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยไปหน่อยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีแบบนานๆถึงจะติดนะฮะประมาณสี่ครั้งได้ไหมเออสี่ครั้งจะติดครั้งหนึ่งนะครับผมนานมากนะครับผมอ่ะตัวแรกอันนี้คือผมชอบมากชอบมากๆเลยตัวที่สองนะครับผมในมุมมองผมผมมองว่าเอสเปรสโซ่ธาตุน้ำเก่งตัวนี้ผมมองว่าเก่งมากคือแบบคือดีอ่ะเออ skill ติดตัวของน้องถือว่าโอเคมาก คือถ้าไปโจมตีศัตรูที่ถูกแช่แข็งอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแช่แข็งจากตัวอื่นก็ตามที่ไม่ใช่ตัวของน้องเนี่ยทุกครั้งในการโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการลดเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะตีไปตึ๊ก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 ไปก่อนนะฮะอุ้ยไม่แช่แข็งเลยอุ้ย อ่าสมมติว่ามันแช่แข็งแบบนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นมังกรก็ได้มังกรธาตุน้ำแช่แข็งหรือตัวของผัวน้ำแช่แข็งเนี่ยหรือตัวของโฮมูลน้ำแช่แข็งเองเนี่ยแล้วเรากด skill ที่หนึ่งนะครับผมนี่ปุ๊บมันจะเป็นการลดเกจไปด้วยครับทั้งครั้งที่ skill ที่หนึ่งมันมีโอกาสแค่บล็อก buff เฉยๆมันไม่ได้เป็นการแบบเอ่อลดเกจลดเกจเนี่ยมันจะมาจากตัวของ passive นั่นเองครับ passive ของน้องก็เลยแบบเป็นอะไรที่ โอ พี พอสมควรขอแค่แช่แข็งคือเราลดเกจได้แล้วแล้วส่วนมากในกรณีที่เราแช่แข็งได้คือฝั่งศัตรูไม่มีในเรื่องของ buff วิวนั่นเองครับอ่าอันนี้ skill ติดตัวคือดีมากนะครับแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยถ้าในกรณีที่เราแช่แข็งศัตรูแบบนี้อ่ะแช่แข็งศัตรูแบบนี้แล้วศัตรูได้ turn เกิดการได้ turn ขึ้นมาเลือดของศัตรูจะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัตินะครับดีไหม เก่งนะครับผมลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติคือเราไม่ต้องทำ damage ด้วยแล้วมันลดเกจไปแล้วเออมันลดเลือดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ work มากนะครับผมส่วน skill ที่สอง skill เนี่ยผมชอบนะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวเลยแล้วก็จะเป็นการลดเกจของศัตรูครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นการลดเกจครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นการโจมตีครั้งสุดท้ายครับจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแช่แข็งนั่นเองครับลดเกจไม่พอแช่แข็งด้วยนะครับเก่งมากปึ๊บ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 อ่ะลดเกจไหมลดเกจแช่แข็งนะครับผมประมาณนี้เป็นตัวจริงที่ผมชอบคือเป็นลูกรักของผมได้เลยตัวนี้แทบไม่จำเป็นต้องปรับอะไรมากคือคือเก่งแล้วนะครับผมดูตีตึ๊ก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 เห็นไหม ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นลูกรักของผมนะเป็นตัวที่สองนะครับที่ผมชอบมากในตระกูลห้าธาตุนะครับผมอ่ะ ต่อมาที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วก็โอเคแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นเพื่อนๆรีวิวกันว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคครับก็คือตัวของเอพิโซมืดเอพิโซมืดเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษตรง skill ที่สามครับ skill ที่สามของเอพิโซมืดเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็จะเป็นการ balance นะฮะตัวของ เอช พี กับเกจให้เท่ากันสมมุติว่าตัวของอ่า เอช พี สมมติว่า เอช พี เนี่ยเต็มหลอดแต่ว่าเกจเนี่ยเหลือแบบไม่มีแล้วเงี้ยมันจะเป็นการ balance ให้เป็นคนละครึ่งครึ่งอารมณ์ประมาณว่าตัวของเลือดนี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับจะเป็นการ balance เกจกับ balance เลือดนั่นเองเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมี skill แบบนี้ในเกมสักเท่าไหร่น้อยมากๆนะครับก็ดีตัวนี้ดีมากแต่ว่าตัวนี้อาจจะเล่นเป็น combo ปิดหรือไม่ควรเป็น combo เปิดสักเท่าไหร่นะครับเล่นควรเป็น combo ปิดนะครับก็คือประมาณว่าเราอาจจะเล่นเป็นสายลบ buff หรือสาย ซี ซี ก่อนเราให้ตัวนี้ปิดฉากเอ่อเป็นการปรับ balance ของเลือดกับ เอช พี หรือจะเล่นเป็นตัวที่สองที่สามก็ได้ลบเกจลบ buff เนี้ยหรือลดเกจทำ damage แล้วแล้วค่อย skill ที่สามก็ได้นั่นเองครับตัวนี้ผมเองก็เห็นของต่างประเทศเล่นเหมือนกันนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่ามันมีกิมมิคความเล่นยากแค่นั้นเองคือมันมันเล่นยากมันไปเฉพาะกับทีมแล้ว monster ต้องคือต้องเอื้อประมาณหนึ่งครับตัวนี้เล่นยากนะครับ rune ที่ผมจะใช้จะเป็นใน phase ของ อี เอ็กซ์ มากกว่าเน้นไปทาง skill สามปั่นปั่น skill สองปั่นปั่นนั่นเองครับ skill ที่สองก็คือดีเหมือนกันนะเป็นการโจมตีนะครับผมแล้วก็ลดเกจของศัตรูนะครับครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส stun ด้วยตัวเนี้ยจะชอบเป็น อี เอ็กซ์ มากๆ อี เอ็กซ์ Will อี เอ็กซ์ แม่นยำเนี้ยได้เลยนะครับตัวนี้ผมชอบมากนี่คือตัวที่สามในห้าท่าที่ผมชอบนะครับตัวต่อมาที่ผมชอบก็คือตัวของเอสเปรสโซ่ธาตุไฟ เอสเปรสโซ่ไฟเนี่ยจริงๆมันเก่งนะ มันเก่งประมาณนึง จะเล่นเป็นทีม cleave เป็นกึ่งกึ่ง damage ก็ได้ หรือจะเล่นเป็นตัวป่วนๆก็ได้ ถ้าเป็นเป็นกึ่งกึ่ง damage จะเป็นคล้ายๆกับ sweep อ่าเล่น sweep หรือไม่ก็ stun มีสอง phase ที่ผมเชียร์ หรือถ้าเราจะเล่นเป็นตัว skill ที่ สอง แบบจัดๆ skill ที่ สอง ก็จะเป็น EX ก็ได้นะครับผมอ่ะ skill ที่ สาม ของตัวของ เอสเปรสโซ่ไฟคือ จะเป็นการร่ายเอฟเฟกต์ประทับตาให้กับ monster ทุกตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการหักดาบให้กับ monster ที่ เอ ที เค เยอะที่สุดในสนามเออในของศัตรูนะเอ่อ เอ ที เค เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็เกราะแตกกับตัวที่ def เยอะที่สุดอ่าแจก buff slow กับตัวที่เร็วที่สุดนั่นเองครับตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมเกราะแตกประทับตา slow แล้วก็หักดาบเป็นตัวที่ดีมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้ skill เนี้ยแจ่มแจ่มมากนะครับ แล้วก็อ่าผมใส่เป็น stun ให้น้องนะครับผมใส่เป็น stun ให้น้องคือแบบอารมณ์ประมาณว่าลบ buff แล้วก็ skill สามต่อ คืออย่างน้อยมากสุดคือถ้าไม่ติดอะไรเลยก็อยากมีโอกาสติด stun ประมาณนี้อ่าแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็จะเป็นการลดเกจศัตรูให้เหลือศูนย์กรณีที่ศัตรูเกจเต็มอ่ะเราลดเกจศัตรูเต็มใช่ไหมแล้วก็กดให้เกจเหลือศูนย์เนี่ยเลือดจะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัติเลย อันนี้คือเก่งมากนะครับผมตัวนี้ดีตัวนี้ดีมากเนี่ยลดเกจแล้วก็ทำให้ศัตรูเลือดลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ในกรณีที่เลือดของศัตรูจะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อเอ่อตัวของเกจศัตรูเต็มนะครับถ้าเกจศัตรูไม่เต็มเนี่ยลดเกจให้เหลือศูนย์เนี่ยมันจะลดตามสัดส่วนของเกจนะครับดังนั้นควรไปตัดขาศัตรูที่เกจเต็มนั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ทะลุวิวประมาณนี้มันก็เลยเล่นยากนะครับผมอ่ะตัวสุดท้ายครับผมลูกเมียน้อย อันนี้คือจริงๆอ่ะผมบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกครับมันเป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนกันสามารถเล่นเป็นตัวแบบ ซี ซี ได้เล่นเป็นตัว damage ได้ตัวนี้คือใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเนี้ยเราอาจจะเล่นเป็นสาย damage เลยจ้าๆก็คือ crit dam crit rate อะไรก็ได้ หรือเราจะเล่นเป็น EX ให้ได้ turn บ่อยๆ EX crit rate EX Will อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวของ passive น้องก็ถือว่าโอเค passive ของน้องก็คือถ้าทุกครั้งในการที่น้องได้ turn นะครับทุกครั้งที่น้องได้ turn ตัวอย่างเช่นแบบอ่าได้ turn จาก EX ก็ตาม หรือได้ turn จากการแบบโยน turn ของเพื่อนก็ตามนะครับผมทุกครั้งที่น้องได้ turn เนี่ยน้องจะได้เป็นการสุ่ม buff สาม buff ด้วยกัน คือ buff speed buff เกราะแล้วก็ buff ในเรื่องของ buff ดาบนั่นเองสาม buff เนี้ยจะเป็นการสุ่มขึ้นมาระหว่างน้องได้ turn นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างใดอย่างหนึ่งสามารถได้ซ้ำได้ สมมุติว่าผมได้ buff ดาบไปแล้วใน turn นี้ turn ต่อไปผมก็มีโอกาสที่จะได้ buff ดาบมันเป็นการสุ่มนั่นเอง แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยโอเคด้วย skill ที่สามเนี่ยจะเป็นการกันเอฟเฟกต์หลับนะฮะ buff หลับเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกับน้องได้นะครับผมแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยถือว่าโอเค skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัว สาม ครั้งนะครับผมแล้วก็จะเป็นการลดเกจพร้อมกับ stun ด้วย แล้วลองจินตนาการว่าถ้าตัวของน้องเองเนี่ยสมมตินะเราเล่นแบบสายแบบสายแบบสาย damage แล้วเราลบ buff อ่ะเราลบ buff โพล่าลบ buff ปั๊บสลัดเกราะแตกมา buff ดาบให้ ตัวของน้องเนี่ยได้ buff speed เพิ่มขึ้นอ่ะตัวของน้องเข้า turn ปั๊บได้ buff speed เพิ่มขึ้น แล้วเราใส่เป็นคล้ายๆกับ additional damage ตาม speed อย่างเงี้ยหรือ additional damage ตาม เอ ที เค จาก artifact เองอ่ะแล้วกด skill สองเนี่ย damage ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะก็แบบบึ้มพอสมควร แต่ตัวเนี้ยที่ผมให้จัดเป็น tier list ตัวที่สุดท้ายของของเอ่อ ของห้าธาตุเพราะว่าหนึ่งเลย ตัวของน้องแพ้ตัวบล็อก buff มาก ถ้าบล็อก buff ไปตัวของน้องแทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็เออมันเล่นยากมันเป็นการสุ่ม buff นะ buff แล้วก็แต่ละ buff คือแบบนะเออคือมี speed อย่างเงี้ย speed ก็พอไหวอยู่ def อย่างเงี้ย def ก็อืมก็พอได้อยู่แล้วก็ เอ ที เค ก็พอไหวอยู่แต่ว่ามันแอบเล่นยาก คือมันจะต้องมีตัวแบบคล้ายๆกับตัวชงให้น้อยน้องประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ตัวตำแหน่งของ damage เองอ่ะมันมีตัวแทนเยอะเอาพูดง่ายก็คือ damage มันมีแทนเยอะอย่างแต่ว่า skill สองก็ถือว่าโอเคนะลดเกจแล้วก็เป็นการ stun ด้วยก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก ก็จริงๆของตัวเอพิโซเนี่ยเก่งแทบทุกธาตุเลยมีความกิมมิคในการเล่นเนี่ยแทบทุกธาตุเลยครับเพียงแค่ว่าทีมที่ใช้แล้วก็ monster ของน้องเองอาจจะต้องอาศัย rune หนักหน่อย combo หนักหน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะนี่เป็นการวิเคราะห์ทั้งห้าธาตุของตัวเอพิโซนะครับใครที่ชอบธาตุไหน หรือมองว่าธาตุไหนเก่งใส่ rune แบบนี้แบบนี้นะพี่มันโอเคกว่าเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เสมอนะครับผมก็สำหรับทีนี้ไปแล้วนะครับผม see you next time จ้าบ๊ายบายนะครับ